ก่อนที่เราจะรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับเรามาฟังคำเตือนจากเฮียกันก่อนแล้วกันนะนะคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
นักสู้จากอุบลเจอกับนักมวยจากประเทศญี่ปุ่นครับสัดส่วนเปรียบเทียบชัดๆส่วนสูงนี่ไม่ต่างกันนะครับน้ำหนักเท่ากันหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ แดงนี่ยอดฝีมือครับส่วนน้ำเงินประเภทออกอาวุธคล่องแหละครับ อ่ะมุมแดงมาเองเลยครับจ่าเจตทองพี่ไม้ครับ เจ้าของรถสวยจ่าเจตสายพริ้วครับ นี่แหละครับ วันนี้ใส่เสื้อสีดำขึมมาเลยครับส่วนน้ำเงินนี่
เสียชัยโตเกียวนะครับ วันชัยตีพัชรทิพย์นะครับโอ้นี่ตัวจริงเสียงจริงนะ
อ่า
อ่าวันนี้มาถอดมงคลให้เองเลยครับ
หลายคนอาจจะ ได้ยินแต่ชื่อนะครับยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตานะครับเสียชัยมาเองเลยครับเอาละครับเสียงระฆังยกแรกเริ่มแล้วนะครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ครับยอดกุมารล่าสุดนี่แพ้เพชรพนัสนออนุวัฒน์ยิมนะครับส่วนโคชิอย่างที่พี่อาลีได้เรียนไปครับเพิ่งจะมาสะดุดแพ้บั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษครับ
ครับอ่ะวันนี้ขอบคุณครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโอ้โห มามาถึงเขาดุแล้วครับโอ้ยโคชิขอบคุณ ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนครับ True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพครับ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ขอบคุณบริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่างห้าดาวบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณ จี เอส วี มวยไทยพร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
โอ้เดินขยับเลยนะครับวันนี้มาดุเลยนะครับโคชิค่อยๆขยับเข้าไปหมัดซ้ายหน้านี่แย่ไว้ดูแล้วก็ก้าวออกอาวุธมาดูวงในดูความเก่าล็อกแขนเอาไว้ก่อนแล้วครับยอดกุมารรูปร่างดูจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับแต่ว่าโคชินั้นไม่สนแล้วครับตอนนี้อาศัยใหญ่เดินขยับเข้าไปมีซ้ายหน้าสวยครับ
แล้วก็ย้ำเตือนกับแฟนมวยทางหน้าจอช่อง True for You อีกครั้งหนึ่งนะครับ คู่นี้นี่มีสิทธิ์สูงเหมือนกันนะครับที่จะไม่ได้ใช้บริการกรรมการด้านล่างสามท่านครับ เพราะว่ายอดกุมารนี่ก็เป็นประเภทอาวุธคมนะครับ ส่วนโคชินี่มาโชว์หลายไฟทุกคนน่าจะจำกันได้แหละครับเป็นนักมวยญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งที่นี่แหละครับกล้าออกหมัดกล้าออกแข้งกล้าฟันศอกด้วยครับไม่ใครก็ใครแหละครับคู่นี้
นี่ครับฝ่ายแดงรุ่นพี่ครับยอดกุมารกระดูกประสบการณ์ชั่วโมงบินนี่โอ้โห สูงเลยครับมาแต่ว่าโคชิ สดหนักแรงมาเพิ่งจะมาสะดุดอยู่ไฟเดียวไฟล่าสุดแหละครับแล้วก็ทุกครั้งนี่ดูครับมาเวลาจะแกฉายแกโชว์โอ้โหแต่ว่าดูยอดกุมารเหมือนรอรอดักอยู่ครับมาไม่รู้ว่าใครจะโดนใครก่อนครับพี่อาลี
เรียกว่ายังไม่รีบร้อนนะครับยอดกุมารเก๋าเกมนะครับชกคุมไปเรื่อยก่อนนะครับวงในโคชิก็เข้าในปล้ำในขึ้นบนก็ยังตีไม่ได้นะครับโดนยอดกุมารนี่กดแขนไล่แขนเอาไว้แต่ว่ายอดกุมารเองก็จะไปรับเยอะไม่ดีนะครับ รูปร่างนี้เสียเปรียบด้วยและโคชินั้นถือว่าเป็นมวยที่อาวุธแรงครับ
ยอดกุมารก็รัดกุมมากครับ เจ้าตัวก็น่าจะรู้ดีแหละครับเจอกับมวยต่างชาติชั่วโมงนี้ประมาทไม่ได้ไปกาดกาดตกนิดเดียวไม่ได้ด้วยนะครับตั้งกาดสูงแต่ว่าแววตานี่มองรอดกาดมาเลยครับว่านักมวยญี่ปุ่นนี่มีช่องโหว่ตรงไหนครับดูว่ารอจะสวนเหมือนกันครับ
อือหือว่า โอ้โห ชูมาสักครู่นี้แอนตาซินก็แจกไปแล้วครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอย หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทแผลแตกสวัสดิการรักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อยบาทจากแอนตาซินนะครับหมดยกแรกพักกันแป๊บเดียวครับ นี่ครับช่วงนี้ผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ ซี พี พร้อมด้วย ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับมอบรางวัลพิเศษให้กับนักชกรองคู่เอกระหว่างเพชรชลธารกออดิศักดิ์กับขวัญนิรันดร์ดาบลันสารคามในคู่ต่อไปครับขอบพระคุณ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนและ ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนครับ ดูไฮไลท์ช็อตเด็ดครับโอ้ในช่วงยกแรกเท่านั้นเองนะครับ โอ้ออกอาวุธกันน่ากลัวเลยครับโอ้สุดๆเลยครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเราครับโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลดศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับ อุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายนะครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการโอ้ยโอ้ยที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราในวันนี้ครับขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายรวมถึงคุณจิ้นเจเจนะครับคุณจิ้นเจเจมีรางวัลเพิ่มเติมมาให้ครับเตะก้านคอ หนึ่งหมื่น บาทศอกกลับ สองหมื่น บาทเข่าลอยจระเข้ฟาดหางนี่อย่างละ สามหมื่น บาทครับสนับสนุนโดย เจ เจ ปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นมีคุณจิ้นเจเจดูแลและก็บริหารงานอยู่ขอบพระคุณคุณจิ้นเจเจครับ
เอาละครับเบียดเข้าหาเหมือนเดิมนะครับโคชิเดินมาตั้งแต่ยกแรกนะครับมีลูกตัดลำตัวขวาตรงพยายามจะเบียดเข้าไปนี่นะครับโอ้โหตัดลำตัวนี่หนักแรงทุกลูกนะครับยอดกุมารก็จะไปรับเยอะไม่ดีนะครับพยายามจะโต้เหมือนกันวงในนี่ดูแล้วว่าความแข็งแรงนี่ไม่เป็นรองครับยอดกุมารมีความเก่าลูกไล่แขนนี่เข้ามาช่วยครับ
อ่ะมีความรู้สึกนะครับว่าไม่น่าจะครบยกเลยครับมาแกตัดชายโครงด้วยหมัดฮุกซ้ายครับเหมือนมวยสากลเลยครับโอชิอ้าววงในตีหน้าขาหมีตีตีหน้าขาครับ อ่าต้องตีให้แม่นหน่อยนะครับหน้าขากับแม่กระจับมันใกล้ๆแหละครับกรรมการก็บอกว่าตีสูงนิดนึง
โอ้โหดูครับแหมเราเห็นนอกของโคชิแล้วเดี๋ยวดูในครับดูในว่า ดู อ่าครบเครื่องขนาดไหนมาแต่อยู่นอนาคศิลป์ครับพี่กิ่งทองนี่โอ้โหสร้างมวยเอกสร้างยอดมวยไม่ว่าจะเป็นวุฒิเดชหรือว่าลุ่งเรืองเล็ก มาแล้วอีกหลายๆคนครับอ่ะแต่ดูดูครับมาในโอ้โห ไม่ธรรมดาครับโคชิคนนี้
โอ้สู้กันสนุกแน่นะครับดูว่ายอดกุมารก็เริ่มจะออกอาวุธมากขึ้นแต่ว่าหมัดซ้ายตัดลำตัวนี้โอ้โหแทงซ้ายไปอีกเม็ดหนึ่งเอาอยู่ที่การยืนระยะแล้วครับมาถึงตอนนี้ดูว่ายอดกุมารนี่ถ้าโดนเข้าไปหนักๆเป็นยังไงโอ้ยโคชิ โดนเจาะยางเข้าไปก็ทำท่าจะสะดุ้งนะครับแทงหน้าขาอย่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้ยอดกุมาร
อ่าโดนแทงหน้าขา ภาษาดุ้งให้เห็นไม่ได้นะครับเจอระดับพวกกุมารทองหรือยอดกุมารครับนี่เก๋าเกมเลยครับเอาสวนไปศอกไปครับยังติดการ์ดตั้งแขนสู้วงในกันใหม่ครับอ่ะเนี่ยเน้นตีหน้าขาเพราะว่าตัวเตี้ยกว่าครับถ้าจะตีลำตัวมันต้องมันต้องสปริงข้อเท้าดีๆด้วยครับ
อ่ะนี่ครับมา ตัดลำตัวโอ้ยบวกโอ้ย อีกแล้วครับ ดุจริงๆครับวันนี้ โอ้นี่แหละครับ มาเป็นโคชิพลาดแล้วครับจังหวะบวกกันนี่ครับโอ้โหจ่าเจตทองพี่ไม้ลูกพี่ โอ้โหดูครับ มายิ้มกลิ่มแล้วก็มีสร้อยคอทองคำเส้นเบอร์เริ่มเลยครับ มา ดูครับ โอ้โหยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายพริ้ว มาวันนี้โอ้โห ชนะน็อกยกที่สองนี่ครับมาจ่าเจตชูนิ้วโป้งสวยๆเลยครับ ดูภาพช้าดูภาพช้าครับเนี่ยครับบวกกันแล้วเป็นยอดกุมารแม่นกว่าครับเนี่ยครับโอ้โห หลับกลางอากาศอีกแล้วครับ ดูครับโอ้โหขาพับเลยครับ โอ้โหนี่ครับ